สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมผมก็จะเอาผ้าห่มนะครับผมให้กับชาดำนะครับผมเพราะว่าอายุครรภ์นะครับผมอีก หนึ่งวันนะครับผมจะครบรอบการผสมครั้งที่หนึ่งนะครับนะก็วันนี้ก็ห้าสิบเก้าวันแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็หกสิบวันของการผสมครั้งที่หนึ่งนะครับผมให้เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ชาดำนะผมมันเริ่มนะผมมันเริ่มหารังแล้วนะครับผมมันเริ่มแบบคุ้ยเขี่ยกรงนะผมถ้าผมเอาไปปล่อยข้างนอกนะครับผมมันก็จะคุ้ยคุ้ยดินแล้วนะครับผมก็ส่งสัญญาณที่ดีนะครับผมแล้วก็รู้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูชาดำนะผมในกรงนะครับผมแล้วก็ผมจะเอาผ้านวมผ้านวมที่ไม่ได้ใช้นะผมให้มันนะครับนะโอเคครับผมไปกันครับ ไปกันเลย อ่าครับนี่คืออ่าเป็นผ้านวมเก่านะครับนะก็ก็หนาระดับหนึ่งนะครับผมหนาระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ หนาระดับหนึ่งเลย นี่ครับผม นี่ประมาณนี้ นี่คือผ้าห่มเก่านะผมที่น้องไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะ ผมก็จะเอาไปให้กับชาดำนะครับ อ่านี่ยาวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวให้ชาดำครับ ชาดำมาลูก ข้าวก็เริ่มไม่กินแล้วนะครับข้าวชาดำก็เริ่มกินน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ย ท้องใหญ่มาก ท้องใหญ่มากๆครับ ท้องใหญ่มากๆโอเค ผมก็จะเอา ไม่เอาลูกผมก็จะเอาไว้มุมนี้นะครับ ไว้อีกสักมุมหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นมุมที่ชาดำนอนทุกวันนะครับผมเพราะว่า ชาดำไม่เคยนอนที่อื่นเลยนอนแต่มุมนี้นะผมกรงจะเป็นกรงหกแผ่นสแลตนะครับนะ ชาดำก็นอนแค่จะมุมนี้เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ น้ำก็จะอยู่ตรงนี้น้ำกินเขานะครับ เนี่ยน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ชาดำชอบนอนตรงนี้นะครับนะ นี่ดูครับท้องใหญ่มาก ท้องใหญ่มากๆครับ เนี่ยผ้าห่มเดี๋ยวผมจะเอาไว้นี่นะเนี่ย เนี่ยผ้าห่มก็ ผ้าห่มก็จะเอาไว้ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดู reaction เขานะครับผมว่าเขาจะทำยังไงกับผ้าห่มนะ ไปดูผ้าห่มดิลูกไปดูผ้าห่มไปดูผ้าห่มไป เออดูดิ พ่อเอาผ้าห่มมาให้ ไปไปดูผ้าห่มไป ดูผ้าห่มไป ไปดูดิผ้าห่มเนี่ยมีอะไรข้างใน ไปแล้วไปดูผ้าห่มดิ ส้มซ่าไม่เอา ไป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  ไปไปนี่ผ้าห่มนะครับ ถ่ายในคอกก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม ไปไปดูสิไปดูสิ ไปไม่ได้ออกไม่ได้ให้ออกวันนี้ไม่ได้ให้ออกไปดูผ้าห่มไป มอนไม่เอา เสียงดัง เออคอยก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาดู reaction ชาดำ ก็ยังยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ว่าพ่อเอามาวางทำไม อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ ช่วงนี้นะผมถ้าใครจะให้น้องคลอดในกรงนะครับนะก็สามารถเอาผ้าห่มผ้านวมเก่าหนาๆนะผมมาให้น้องได้คุ้ยเขี่ยหารังได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับนะสำหรับคลิปหน้านะผมค่อยว่ากันใหม่นะผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ